ใครเคยเจาะ ทำเหยื่อตกปลาแบบนี้บ้างครับ อาหารเม็ด เสร็จแล้วก็เอาสว่านเนี่ยมาเจาะ รู พอเจาะรูเสร็จปุ๊บพอเราได้รูเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปเกี่ยวกับตะขอไว้ตกปลา สมมติตะขอใช่ไหมพอเราเจาะรูได้เสร็จปั๊บแล้วเราก็เอามันเนี่ยมาเกี่ยว ไว้เวลาไปตกพวกชิงหลงชิงหลิวเนาะ สำหรับแบบหมายที่แบบว่าบางทีเราไปซื้อเป็นอาหารเม็ดไปอ่อยใช่ไหม แล้วก็เกี่ยวเข้าไป เดี๋ยวมันต้องหาเหลี่ยมดีๆนะ เหลี่ยมดีๆเจาะรูไว้แล้วเราก็เกี่ยวเข้าไป เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็เอาไปอะไรตกปลา <laughs> ใครเคยแบบนี้บ้างวะ แบบนี้แม่งมีคนเอามาขายในนี่ด้วยนะเว้ยมีคนเอามาขายใน Lazada ด้วยนะ แบบเป็นอาหารปลาเจาะรูนะแต่ทีนี้ผมคิดว่า ผมซื้อมาเป็นกิโลนึงแม่งอย่างเงี้ยโอ้แม่งเจาะได้แบบดูดิ แล้วเราก็เอาไปตกปลา เวลานี้เราก็เอาอาหารเม็ดที่เรามีเอาไปอ่อยนะโอ้โหแม่ง นะเดี๋ยวนั่งเจาะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่าไปลองกันอีกทีนึงใครเคยลองบ้างคอมเมนต์ลงไปนิดนึงครับ โอ้นี่ไงมาแล้วเทสชิงหลิว <laughs> อาหารเม็ดกลมตกได้จริงเว้ย นี่ไงมาเทสนะสรุปแม่งตกได้จริงเว้ย ก็เนี่ยที่เจาะรูมาเห็นไหม ผมเจาะรูมาเสร็จปุ๊บผมก็เกี่ยว อย่างเงี้ยเกี่ยวเข้าไปในเนี้ยนะแล้วปลาก็กิน ได้เงี้ยง่ายละนะนี่มาตกเอา feeling นะเสร็จแล้วก็เกี่ยวเข้าไปนี่ เสร็จแล้วก็ทอยเหยื่อ ปลามันอาจจะยังไม่เยอะนะตอดแล้วเห็นไหม ตอดแล้ว ตอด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  อย่างเงี้ยประหยัดไปเยอะเลย ตกขำๆครับ ตอดละตอดละ น่าจะตัวเล็กมากนะ เห็นไหม ปึ๊บนี่ได้แล้วครับผม มาแล้วไหนวะนี่โอ้เป็นยังไง <laughs> ตกเอาสนุกครับปลาก็ประมาณนี้ตกตะขอเล็กๆนะเกี่ยวตัวที่เป็นอะไรนะเกี่ยวที่เป็นหัวอาหารนะครับแบบเม็ดนะครับนะก็มาตกเอาขำๆเดี๋ยวผมจะ ทำบ่อก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังจะตกกลับไปเลี้ยงครับผมตกง่ายมากเลยแถวนี้แล้วลมบุรีรัมย์นะเนี่ยโอ้โคตรได้เลย ปลาแถวนี้นี่ปลาแดงเยอะนะแต่ว่าไอ้ที่เยอะอีกอันหนึ่งก็คือปลาตะเพียนนะครับนี่กินแล้วนี่ ได้แต่ปลาแดงเลยเห็นไหมนี่ อยากได้ปลาตะเพียนนะถ้าได้ปลาตะเพียนเดี๋ยวผมจะเอาถังมาใส่กลับไปปล่อยที่สระที่บ้านนะครับหรือเปล่านะครับอยู่ข้างล่างปลาตัวสีแดงเต็มเลยตรงนี้เหมือนมันเป็นรังมันนะหย่อนลงไปแม่งกินเลยเนี่ย มีหลายตัวเลยตัวนี้นะ เดี๋ยวผมมาตกไปเลี้ยงบ้างดีกว่าไม่รู้มันคือปลาอะไรตัวสีแดงทับทิมหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ มันทรงแปลกๆเว้ย ตกได้โคตรเยอะเลย เดี๋ยวค่อยตกไปเลี้ยงนะครับนะตกโคตรง่ายเลยหย่อนลงไปกินเลยหย่อนลงไปกินเลย เบ็ดก็เป็นไฮบินนะสวยๆแบบนี้แหละครับนี่ เห็นไหม ไฮบินความยาว 1.8 โอ้ตกขำๆแถวนี้นี่ได้เลยนะนี่ผมเป็นที่ไหนบุรีรัมย์เหรอเป็นคลองละลมนี่ไง ปลาเยอะนะแต่ปลาที่เยอะที่สุดคือปลาแดงนี่ คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเอากันเพราะว่า มันเอาไปทำอะไรไม่ได้บางคนก็ไม่รู้ว่าไปทอดกรอบหรือเปล่านะแต่ผมมาตกขำๆตกสนุกสนุกครับผมอู้ปลาแม่งปลาแดงแม่งเยอะมากโอเคครับ เอาอาหารแบบนี้นี่ มาโปรยนำทางก่อนนะอาหารเม็ดแล้วก็เอาอาหารเม็ดที่เราเจาะรูเนี่ยใส่เกี่ยวเข้าไปก็เรียบร้อยครับผม ตกได้ส่วนใหญ่เป็นปลาแบบนี้มันคือปลาอะไรตัวสีแดงๆอย่างเงี้ยมันเป็นปลาทับทิมหรือเป็นปลานิลเนี่ย ใครพอรู้บ้าง ได้แต่ปลาแบบนี้มันคือปลาอะไรวะ ได้ผลเกินคาดนะจริงๆอยากได้ปลาตะเพียนแต่แม่งไม่ได้เว้ยได้แต่ปลาแบบนี้นู่นตัวใหญ่ๆมันก็ขึ้นอยู่แต่มันไม่กินเบ็ดกินเบ็ดไม่ทันตัวเล็กเว้ยตัวเล็กมันกินเร็วกว่าปลาอย่างนี้เป็นปลาอะไรครับทับทิมปลานิลปลาแดงหรือปลาอะไรใครพอทราบบ้างครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ยดูดิ โอ้ใหญ่เลยนะนี่มันคือปลาอะไรเนี่ยอยากรู้ โอ้ ตกได้แต่ตัวเล็กๆมาเจอตัวใหญ่นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะนี่มือผมดูดิตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะอยากรู้มันคือปลาอะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเตรียมบ่อให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปตกปลาเลี้ยงนะ ไป